สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับบอนดำแบล็กเมจิกของเรานั่นเองค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะไปฟังฝากให้เพื่อนๆ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บอนดำแบล็กเมจิกหากเพื่อนๆยังไม่มี คงต้องหาเลี้ยงมาไว้ในบ้านได้แล้วนะคะ บอนดำแบล็กเมจิกเป็นบอนในสกุลโคโลคาเซีย ซึ่งเขาก็เป็นบอนไทยของเรานี่เองค่ะเพื่อนๆ ซึ่งลักษณะของใบเขาที่มีลักษณะเป็นรูปไข่แกมหัวใจ แผ่นใบมีสีน้ำตาลเข้มจนเกือบดำค่ะเพื่อนๆ ถ้าเมื่อเราเลี้ยงเขาไว้ในที่ที่มีแสงแดดจัดมากๆค่ะ ใบของเขาจะดำเข้มสนิทเลย แล้วก็มีสีออกมนๆ มองมาแต่ไกลๆ สวยงามสะดุดตามากค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นในปีนี้ใครยังไม่มีแนะนำเลยนะคะสำหรับการเลี้ยงบอนดำแบล็กเมจิกค่ะ การใช้ประโยชน์ค่ะเพื่อนๆ บอนดำแบล็กเมจิกเป็นบอนที่คนไทยในสมัยก่อนนะคะ ชอบปลูกเอาไว้ตามบ้านเรือน เนื่องด้วยว่ามีลักษณะที่สวยงามนะคะ คล้ายหัวใจ คนส่วนใหญ่จึงนิยมปลูกไว้เพื่อประดับสร้างความสวยงามในบริเวณบ้านของตนเองค่ะ ในด้านความเชื่อ ซึ่งบอกไว้ก่อนนะคะว่านี่คือความเชื่อส่วนบุคคล คนไทยในสมัยก่อนจึงนิยมเลี้ยงบอนดำเอามาไว้ในบ้านของตนเองค่ะ เพราะมีความเชื่อว่าเนื่องจากสีของใบที่ดำสนิทจะช่วยดูดซับความไม่ดี ทั้งยังช่วยขจัดปัดเป่าความชั่วร้าย ไม่ให้เข้ามาทำร้ายคนในบ้านได้ค่ะ ในด้านความรัก มีความเชื่อว่าคนในบ้านจะรักใคร่กลมเกลียวสามัคคีกัน ส่วนคู่สามีภรรยาหรือคนรัก จะคอยดูแลเอาใจใส่และห่วงใยกันมากขึ้น ในด้านการเงินมีความเชื่อว่า จะช่วยทำให้รู้จักเก็บออมเงินมากขึ้น จะใช้จ่ายเงินในแต่ละครั้ง จะรู้สึกว่าเงินนี้มีค่ามาก เหมาะสำหรับคนที่ใช้เงินมือเติบ ควรมีบอนดำแบล็กเมจิกเอาไว้ในบ้านสักต้นนะคะ และจะเริ่มเห็นผลก็ต่อเมื่อเราเลี้ยงบอนดำแบล็กเมจิกให้เขาสามารถออกไหลได้นั่นเองค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบอนดำแบล็กเมจิกเราแนะนำเลยนะคะ อยากให้ลองปลูกกันค่ะ และคลิปนี้วันนี้นะคะ เราก็จะมาดูวิธีการปลูกแบบ ที่เลี้ยงไว้ในน้ำกันค่ะเพื่อนๆ ค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ เราก็มีการปักชำค่ะเพื่อนๆ ตัดไปเลยนะคะ แล้วก็ชำไว้เลยค่ะ ปรากฏว่าใบเขาเหี่ยว แต่เหี่ยวไม่เป็นไรนะคะ เขาแทงยอดขึ้นมาแล้วนะคะ เพื่อนๆ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ และจากที่แนะนำเพื่อนๆไปแล้วนะคะ ว่าการปลูกนะคะ เราจะไม่เอา ตรงบริเวณเง่าของเขาเนี่ยอยู่ลึกลงไปนะคะ ต้นนี้นะคะที่เราปลูกนะคะ เราเอาวางแบบ ไว้แทบจะอยู่ผิวดินเลยนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นค่ะเพื่อนๆ เขาแทงหน่อใหม่ออกมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการปลูกวิธีนี้แนะนำเพื่อนๆเลยนะคะ ใช้ได้ดีมากค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะไปดูกันนะคะว่าที่เรา ล่อรากเอาไว้โดยใช้ขุยมะพร้าวนะคะ ไหลนะคะ หรือหน่อของเขาจะเป็นยังไงนะคะ ปรากฏว่า ไหลของเขายาวขึ้นนะคะ ใช้เวลาเพียงนิดเดียวนะคะ เพื่อนๆประมาณ1อาทิตย์ หรือไม่ถึงด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าจะทำให้หน่อเขายาวขึ้น และก็มีการเจริญเติบโตได้ดีนะคะ และที่สังเกตเลยนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ รากที่เรา ชำไว้นะคะ ล่อรากเอาไว้ด้วยขุยมะพร้าว ปรากฏว่ารากของเขา แข็งแรงค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เยอะมากๆด้วยนะคะ นั่นก็หมายความว่า วิธีนี้ก็เป็นวิธีในการขยายพันธุ์นะคะ โดยใช้ขุยมะพร้าวสับเนี่ย ล่อรากนะคะ เราเรียกว่าเราล่อรากมันก่อนนะคะ ก็เป็นวิธีที่ดีเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ และคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาปลูกบอนดำ Black Magic แบบเหมือนกับปลูกบัวเลยค่ะเพื่อนๆ โดยภาชนะของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นถังพลาสติกเล็กๆนะคะ ที่ไม่มีรูนะคะ ไม่ได้เจาะรู เพราะฉะนั้นน้ำก็จะขังไว้ตลอดเลยนะคะ เราก็เอาดินมาใส่ปกติค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตรงกลางนะคะ เราก็ใช้ขุยมะพร้าวนิดนึงนะคะ แล้วต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่เรา จะปลูกเขาค่ะ ค่ะ เราก็จะตัดเขาออกจากต้นแม่เลยนะคะ แล้วเราก็จะแกะถุงพลาสติกในส่วนที่อยู่ด้านล่างนะคะ ออกนิดนึงค่ะ แล้วก็นำมาปลูกนะคะ ในถังพลาสติกของเราเลยนะคะ ใบของเขานะคะจะไม่เหี่ยวเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะเราก็จะได้ บอนดำแบล็กเมจิกของเราที่ปลูก แบบ2วิธีนะคะ วิธีที่1ก็ปักชำนะคะ ปลูกลงในดินเลยนะคะ แต่ก็จะมีกระถางรองน้ำเอาไว้รองรับนะคะ อีกอันนึงคือ ปลูกเหมือนบัวเลยค่ะเพื่อนๆ กระถางเราไม่มีรูรั่วเลยนะคะ ก็คือขังน้ำไว้ให้เขาเลยนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นวิธีที่ดีเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า ใบของเขาจะไม่เหี่ยวเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็นำมาฝากเพื่อนๆค่ะ อาจจะนำไปใช้ได้ดีหรือใครที่มีประสบการณ์มากกว่าเรามาแชร์กันได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ